นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
นมัสการค่
นมัสการค่
ผม
ะ
เจริญพรคนไม่โจก
ะ
อันน้อย
เสี้ยนหน่อยพารวย
เสี้ยนน้อยพารวยครับ ป้าอันก็
เจอุ
เจอุน้ำโชค โอภาเฮง
พาเฮง
เจอุพาเฮ
เอาน้ำโชคบ่พาเฮงสิเที่ยวน้ำโชคโลดเพิ่นมันค่อยนั่น อันนี้สิเปลี่ยนให้ใหม่อยู่ดินี่
เนี่ยอย่าเปลี่ยนดูหลายคนสิ
บ่ของคนไม่โชคนี่นะ
บอกคนสิลืม
เป็นเป็นเป็นยังดีครับผมอาจารย์
คนดวงอับ
<laughs>
ให้แล้วมันก็บ่เอาถือกันนี่
คนคนอับโชคครับอาจารย์
บ่ดวงอับโลด
คนดวงอับบอกโอ้ยเนาะนั่นก็คนมีโชคก็ยังซ้ำนี่อยู่แต่ว่าเปลี่ยนชื่อ
แปลดวงอับสิเป็นจั่งใดบาด
สิเป็นจังไดบาดนี้คือสิเปลี่ยนเอาเคสบ่ครับอาจารย์
อืม เปลี่ยนเอาจักสอง
อืม
สองเดือน
บ่ฮอดสองเดือนแล้ว
เอาเคส
สองงวด
จักสิบห้ามื้อนี่
บอกครับ
ช่วงนี้ห้ามเบิ่นคนมีโชคเบิ่นคนดวงอับไปก่อนว่า
อืม
ต้องหาใครได้ต้องหาคนดวงอับว่าซั่นว่าตัว
อืม
อืม
มันดวงบ่ขึ้นเด้จังได๋ก็เห็นแต่แนวช่วยๆไปหน้าเนาะ
โทรศัพท์ก็แตกกำลังสิใช้บ่ได้
อืม
<laughs> เงืดหลาย
มาใครก็ย่อให้ซื้อโทรศัพท์ให้อยู่จักเสียเงินใส่มาซื้ออยู่นี่
อาจารย์ก็ว่าไปละ เดี๋ยว เอฟซี
<laughs>
มันจิ กันเสื้อพวกพระอาจารย์นี่ครับ
อ่า ไม่ยากดอกเอาล่ามมาแรงก็ได้ซื้อแล้วล่ะ
มากยังกันก็ คนดวงอับ
เอ้า มา คือว่าแนวทางรัฐบาลไทย
กลัวเมาเหล้า
ลาวก็ลงไปแล้วเด้ครับอาจารย์ตั้งเมื่อวานนี้
เหล้ามันเปลี่ยนมือออกอีกตัวนี้
ครับ
เปลี่ยนมือออกสองมือที่บัดอาทิตย์นี้แมันบ่
บ่ล่ะก็สิบ่ออกสามคือเก่าหั่นบ่
พุดออกอีก
เอ้า เมื่อ
อังคารพุธบ่มื้ออื่นก็สิออกอีกบ่
อืมสุก
แน่
ออกต่อกันแม่นบ่
อืม
ออกอังคารพุธโลดบ่
ออก
จันทร์ก็พุธอังคารก็ออกพุธก็ออก
อ๋อเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวฮอดมื้อก็สิฮู้ดอกครับ
เอ้า
ครับ
เมื่อว่าเมื่อว่าเป็นวันศาสตร์
วันชาติ
เอาวันชาติวันชาติลาวบ่
เออวันศาสตร์
โอ้ว่าอยู่
วันศาสตร์ลาว
ก็เขาจะว่าผิด
วันชาติของประเทศลาวเพิ่นเนาะ
มันตัว
เอาเลขคือให้แล้วเลข คือมั่มยังนั้นมันยังอีก
เอาอาจารย์ครับ มื้อวานนี้ ฟันไปแล้ว
นั่นแหละวันแล้ว
เก้าเจ็ดหนึ่งกับ กับหยังก่อนล่ะเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับจำบ่ได้ ช่วงนี้สมองเบลอๆครับสับสนไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วครับตอนนี้ มีแนวให้คิดหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวโพด
เอาจั่งซี้ซะเจ้อูบ่ทันได้ได้อิหยังจักเที่ยมายามใดก็บ่พ้อจังหวะ เอามาตั้งแต่ต่องวดซะบอกซะก่อนแหน่เว้าแหน่
ตั้งแต่ตองวดกะเพิ่นเอาไอ้นั่นเดี๋ยวมาให้ก่อนน่ะ
เอาอิหยัง
ให้เพิ่นเบิ่งแน่
เอา
กระดาษที่ว่าหล่อนมาอีกแบบเก่านี่
เอากระดาษมาให้ก่อน
บ่
แล้วก็ต้องงวดน่ะ
นั่นล่ะอัน
นี่ครับ
คักๆน่ะว่าแต่ผีหัวหลอนบ่มีค่าเป็นซั้นน่ะ
เอา เอากระดาษมาให้ก่อนนี่เป็นไอ้คล้ายๆกับงวดที่ผ่านมาน่ะ
อืมๆเทิงสามตัวเทิงสองตัวเป็นจั่งใดผีหัวหลอน
ครับที่เป็นตัวเลขต่อๆต่อๆกันน่ะ
เอามาพี่นำแหน่
ครับ เอาแต่ว่าตีเป็นศูนย์เป็นสามเป็นสี่อาจารย์เพิ่นแปลไว้ก็คือศูนย์สามกับสี่หกสองคนมีโชคแปลเป็นสี่ศูนย์สามกับสี่สองนะ
ตัวเลขมาแบบนี้
ให้เจ้อูพาเฮ็งแปลเบิ่งดูบาดเอามาให้เห็นนำแหน่ เออนี่
เอาลองแปลเบิ่งครับหลังจากนั้นเอาครับก็ว่าปูฝากมาให้ อันนี้ก็ว่าปูฝากมาให้คือกันนี่ครับที่มาตองวดเลยมาขึ้นตองวดอีหลีนี่ดิ เพราะว่าปูฝากฝากฝากไว้เอามาฝากไว้นะครับอาจารย์เนาะ
อืมบักเก้าหั่นน่ะ
ครับผู้ชายคนเก่า
บักหัวหล่อนน่ะ
บัดนี้ คือเป็นหลายเลขแต่คือบ่คืองวดว่างหั้นเนาะ
เนาะงมแล้วมันก็ ก็เอาสีจะว่ากันก็เขียนมาจังซี่เนาะ
ว่างหั้น หั้นล่ะว่างหั้นพี่หัวหลอนให้สามตัวงามงาม เก้าศูนย์เจ็ดน่ะเนาะ บัดทีนี้
เก้าหนึ่งแห่งงามคักอยู่ทั้งเทิงนะครับ
เก้าหนึ่งก็แฮ่งงามอันนั้นหมายถึงแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นหลายตัวแต่เนาะบาดนี้เป็นตัวใดเนาะ
ครับ ครับ เอาการเลขศูนย์เลขสามเลขสี่เลขสองหรือว่าสั้นก็อาจจะเป็นเลขเก้า นั่นเนาะครับหลังจากนั้นบาดนี้ก็คือ อ่าไข่มาก่อนครับอาจารย์ไข่มาก่อนนะ ไข่มาก่อน ทีมงานที่เอาไข่มาแห่ไข่เขามา งวดที่ผ่านมานั่นแหละเอาไข่มาอีกเอาใส่ ตะกงตะกร้ามาบาดนี้ หลังจากไข่มาบาดนี้ บักหัวหลอนมาอีก
หัวหล่อนสุดท้ายมันตัวแข็งแข็งเลย
<laughs> ไอ เขาบ่ได้ตัวดอกพระอาจารย์กับเลขเพิ่นเข้ากันนั่นล่ะเฮาเข้าใจ
บ่หัวหล่อนสุดท้ายนี่
อ๋อเฮาเฮาเข้าใจผิดว่าเพิ่นเป็นผีหัวหลอนแท้ๆเพิ่นเพื่อสิเป็นบริวารของปู่อีหลีนั่นล่ะผู้นี้
บ่ว่ามายังไดมีแต่ปูปูปูบอกนะ
ครับ
บัดผู้มาเขียนสุดท้ายบ่แม่นปูบอกบ่มีไผบอกบ่ฮู้จักกับไผบอก
ผู้ที่เอาตัวเลขชุดนี้มานี่ที่ที่มีเลขศูนย์เลขสามเลขสี่เลขสองนี่ เอากุ้งมาบัดนี้บอกว่าปูให้เอามาให้กุ้ง กุ้งสาม กุ้ง กุ้งใหญ่เจ็ดถุง กุ้งน้อย อ่าถุงนึง นะบาทนั้นล่ะบาทนี้พระอาจารย์ก็เลยตีไปเลยแม่นแล้วล่ะเก้าเจ็ดหนึ่ง
งวดว่างหันบ่นี่เว้าอยู่
งวดนี้นี่ครับนี่
เอ้า มื้อนี้เอากุ้งมาให้คือเก่าบ่
ไข่มาก่อนแล้วกุ้งก็มา
อ๋อ
อาจารย์แปลเป็นเก้าเจ็ดหนึ่ง
แต่ว่านี่บ่แม่น
ให้ว่า
ฟันไปแล้วพ่อ
ฟันจากหมู่บ้านแต่ว่ามัน
กับกับหกเก้า บัตรหลังจากฟันฟันไปแล้วครับ เมื่อคืนนี้พันมาฝันสบายนี่ ครับจากผู้ใดดอกฝัน <laughs> คนมีโชคก็อยู่ผู้เดียวพระอาจารย์
อืม
ก็ก็เป็นตัวตัวที่มันตัวเก่ากันนั่นล่ะ
ครับบาดนี้ฝันเมื่อคืนที่พระอาจารย์เว้าสู่
อืม
อ่าคนมีโชคฟังเนาะพระอาจารย์เว้าสู่ที่ฟังอีกสักรอบไหมครับ
อัน ตัวเลขอันเก้าเจ็ดหนึ่งน่ะ
ครับ
มันสิเปลี่ยนเพราะว่านั่น เมื่อคืนมีเด็กน้อย พี่น้องมาหา
น้อยปานใดครับ
ที่ผมว่ากันเฮาเอิ้นเด็กน้อยนั่นล่ะแต่ว่าช่วงนั้นก็พอบวชได้แล้วนั่นล่ะ
อ๋อ
บอกว่าพากันถามว่ามาพากันมาเฮ็ดหยัง อันมาอยู่นำปู่บอกมาอยู่พี่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าเอาซั่นเอาอัน คันว่าปู่บอกมาอยู่เอาทะเบียนบ้านมาเบิ่งโลว่าซั่นดอกว่าอยู่บ้านได้สิเบิ่งว่าซั่น เปิดเบิ่งทะเบียนบ้านบ่มีหยังนั่น เกอู บ่มีหยังทะเบียนบ้าน
เอา
เปิดออกเลขเจ็ดมากเลขเจ็ดเจ็ดมากกับบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดว่าซั่น
อืม
แต่ว่าบ่มีหยังนี่หั่นนี่อันนั้นมีแต่บ้านเลขที่ตัวเดียวนี่เจ็ดเจ็ดนี่
เขียน
อืม
ในทะเบียนบ้านเขียนเขียนแต่ว่าบ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ด
ในทะเบียนบ้าน เออ
อื
นั่นน่ะ
ม
เงืดบ่ มาจังซั่นดิบาดเนาะ นึกสิว่าง่ายๆก็เฮาเฮาเฮาให้หนึ่งเจ็ดเมื่อวานเจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดย่านมันสิมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดนะ
เดียวกัน
อืม
บอกเจ็ดมันยังยังอยู่นะ มันมาเปิดเบิ่งอ่ะบาดนี้พี่น้องบอกว่าปู่บอกมาอยู่นำ
ครับ
เนี่ย
ผู้ชายพี่กับน้อง กับ คนใหญ่แล้วล่ะแต่ว่ากับถ้าพระอาจารย์เอิ้นก็เอิ้นเด็กน้อยคือเก่าล่ะเพราะว่าเป็นอายุ พ่อบวช เท่านั้น แต่มันน่าแปลกใจที่เป็นพี่กับน้องเพราะว่าตัวเลข ถ้าตัวเลขพี่น้องอยู่ในนี้มันบ่ทันมีนี่ครับพระอาจารย์ยังบ่ทันมีเลขพี่น้องจักตัวเลย
กลับเอาตัว กลับหัวตัว
หกเจ็ดหนึ่งเป็นเก้าจังซี่บ่ครับ
เอ๊ะหกเจ็ดหนึ่งมันมันปูมาเปลี่ยนเปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดนี่มา
อ๋อ
ก็เบิดบอกว่าเลขที่เจ็ดเจ็ดเนาะ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ด แต่ว่าเบิ่งทรงแล้ว เป็นตะคือผีหัวหลอนบ่ครับพระอาจารย์
มันเอ่ยว่าปู่บอกมาจุด
ปู่บอกมาแม่นบ่
กันว่าปู่บอกมานี่บ่แม่นหรอก
บ่น่าสิแม่นเนาะ
เพราะว่าเห็นบ่เพิ่นนั่นบอกว่าปู่บอกบ่มาให้
ครับ
นะ
แต่ถ้ามาแบบบ่มีปีมีคุยมาแบบบ่เว้าถึงที่มาที่ไปนี่น่าสิเป็นผีหัวหลอน
อืม
ทะเบียนบ้านเจ็ดสิบเจ็ด
ที่บอกเจ็ดเจ็ดมาแต่ไส กลับหัว กลับหัวที่เพิ่นเอามาที่แรก
นี่บ่ครับ
อืม กันสิแม่น
อืม
แม่นบ่
เบิ่งได้สองทางตัวนี้เนาะ
เบิ่งได้สองทางครับ
งวดมันเพิ่นบอกเบิ่งทางเดียวดิงวดมื้อนึงหั่นน่ะ
ครับ
อืม
แม่นบ่งวดเพิ่นบอกเบิ่งทางเดียวดิแต่วันนี้เพิ่นบ่บอกเบิ่งเบิ่งจากทางนะ
ครับให้เบิ่งทางเดียวแม่น
อืม
แม่นบอกให้เบิ่งทางเดียวผมก็พยายามกลับหัวอาจารย์ก็บอกว่าลืมความแต่เดี๋ยวนี้นะ
อันน่ะคันคันคือว่าคันเพิ่นบอกให้เบิ่งทางเดียวคือบอกให้เบิ่งทางเดียวโลดอันนี้เพิ่นบ่ได้ว่าเบิ่งทางไหนเลยนะ
อืม เบิ่งทางนี้มันก็สิคือเลขเจ็ดอยู่บ่ครับอาจารย์
เจ็ดหกเลยแล้วนี่
อ๋อ
นี่นะ
เจ็ดหกสี่
เจ็ดว่าซั่นนี่
เจ็ดตัวหัน
อ๋อ
นี่ก็เจ็ดว่าซั่นตัวนี้ นี่ก็หกว่าซั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้แม่นอีหลีตัวละเจ็ดอีหลีตัวละ
เจ็ดหกเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
โอ้เลขเจ็ดอีหลีตัวละ
หมายว่าเพิ่นว่าอยู่ในนี่แหละแต่ว่านั่น เฮาสินำบ่เท่านั้นน่ะว่า
อืม สงสัยเบิ่งบ่ถูกแปลบ่ถูกเลยส่งพี่น้อง
บัดนี้เบิ่งจังได๋มันบ่มีหนึ่งในหั่นบัดนี้
มาย้ำ ครับหนึ่งก็บ่มีเนาะ
อืมก็เลยจังว่าเพิ่นมาเปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ด
พี่กับน้อง
อืม
แล้วก็ทะเบียนบ้านเจ็ดสิบเจ็ด แหนกุ้งกับไข่ในสันครับอาจารย์
กุ้งกับไข่
ครับ ที่เพิ่นเอามาให้ก่อนหน้านี้
เพิ่นเปลี่ยนคือเก่าคือกันนั่นน่ะเป็นเลขล่างนี่เป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
พัน
มึงรู้อืมจากหกเป็นศูนย์เลย เบิ่งได้เป็นหกศูนย์บัดนี้โอ้นั่น อันนั้นบัดนี้ เป็นศูนย์เก้าบัดนี้เพิ่นบอกทั้งพี่กับทั้งพี่เลย อันสองตัวมันสิคนละข้างเพิ่นว่า
อืม อ้าเพิ่นมาบอกคักกว่านั้น
อืม นี่คือสรุปอีบัดนี้ อันนี้ดีบัดนี้เมื่อคืนมันมื้อบ้านที่บ่มาอีกนะ
ครับ
มาให้เรา
เมื่อวานนี่
จนได้บอกจนได้บอกฟันฟันแล้วเนาะ
อืม
มือมือว่านนี่พระอาจารย์บอกเลยว่าฟันเลยลงทุนได้เลยมีซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น
อืม บัดนี้ก็ได้ เว้าแล้วเศร้าแล้วบัดนี้มันสิมานี่โพดจังซี่นะ
ครับ
เศร้ายังมาให้บัดนี้พอแล้ว
อืม
งวดนี้นะตอนนี้เลย
อืม
เดี๋ยวนี้ตกเก้าเมื่อวานมันเป็นเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้มันสิเป็นเพิ่นว่าอยู่ทางนั้นมันสิเป็นหกเจ็ดหก เข้าใจปะ โอ้เจ็ดหกเจ็ด แม่นบ่
เจ็ดหกเจ็ด
ครับแม่น
อืม
แม่น
เจ็ดหก
บัดนี้เพิ่นว่าอยู่ตัวไอ้ที่แรกเขาเพิ่นเอาเพิ่นเอาศูนย์เก้า
ครับ
นั่นน่ะ
แสดงว่าอันตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ที่เด็กน้อยผู้ที่ผู้ชายเอามาให้ที่แรกนี่มีศูนย์มีสามมีสี่มีหกมีเก้ามีสองนี่อย่างเนี่ย
อยู่เนี่ย หน้าแรกมันเป็นศูนย์
มันสิเป็นศูนย์เก้า
อืมเพิ่น
ไข่กับกุ้ง
เออเพิ่นเอาเพราะว่ามาส่ง
โอ
ปริศนามันนั่นนั่น
้ โอ้
ตีมันแตก
บ่พูดถึงคิดไปคิดมาเรียบเรียงเราเป็นเรื่องเป็นเล่าวอยู่ดีดิมีเหตุผลมีเหตุผล นะครับเบิ่งผมเสียโซ่ให้เบิ่ง
ก็คือจังงวดบางนึงน่ะเอามาตามสเต็ปนี่มีหอดนางรำมาถ่าฟ้อนนั่น
เป็นสเต็ปอีหลีดิผมจนผมจนเงือดเนาะ
อืม แม่น
เบิ่งเด้อ นะครับไอ้สีแดงๆนี่มาก่อนหมู่นี่ มาก่อนหมู่
แม่น
นะครับหลังจากนั้น พระอาจารย์
อันอันนี้เขาตีเอาทุกนี้นั่นตี
ตีให้พระอาจารย์เบิ่งว่ามันเป็นศูนย์สามกับสี่หกสอง นะครับ บาทนี้ เพิ่นพันเอาไข่มาให้บาทนี้
ตีบ่พิจารณานะที่แรก
ครับหลังจากเอาไข่มาให้มือต่อมาเอากุ้งมาบาทนี้ไข่ก็อยู่ในนี่ ศูนย์เนาะ กุ้งก็อยู่ในนี่ บาทนี้ นะครับ บาทนี้กุ้งพันกุ้งใหญ่มันมันมีเจ็ดถุงกุ้งน้อยมันมันมีถุงนึงอาจารย์ก็เลย ตีเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งเลยบาทนี้
ตี
นะครับเราว่า ล่างสิเป็นหกเก้าว่าสัตว์เบิ่งจากในนี่ครับแต่ว่าที่ไหนได้ถ้าเบิ่งจากในนี่คือไข่กับกุ้ง ไข่กับกุ้ง สรุปว่าเก้าเจ็ดหนึ่งเอาทิ้งนะครับเนาะ
แม่นเพิ่นสรุปให้เรามันก็ชอบบอกเราว่าอย่ามาอีกเด้อบาดนี้ว่าซั่น
ครับ
มันหลายมันสินั่น
<laughs> มันสิหลายติ
สั่งสั่งความเพิ่นไปแล้วว่าจะมา
บ่ได้มาสลับกันนี่มันมันมันเปลี่ยนตัวเลขมันมั่วนี่บัดนี้เห็นว่างวดวันนึงมาตัวเรียกน่ะเห็นบ่
ครับเดี๋ยวผมสิแก้ใหม่บัดนี้
อืม
จักอันใดแท้อันใดบ่แท้บัดเนาะ
อันสามตัวเพิ่นว่าอยู่กลับเบิ่งนะกลับกลับกันนั่นนะ
ค่าทิม เอาอันใหม่มาบัดนี้
ครับเป็นเจ็ดหกเจ็ด
อืม
เจ็ดหกเจ็ดกับ
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า จบนี่แหละคือเบ็ดเสร็จดีมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้ วังหนึ่งเพิ่นให้มาบ่ให้กลับบ่ให้กลับด้านเบิ่งนะ
อืม
ก็มีโชคกับวนกลับอยู่หั่นล่ะบ่บ่ให้กลับว่าซั่นเพิ่นให้เบิ่งทางเดียวว่าซั่น
ตัวใดก็ เจ็ดหกเจ็ด
ศูนย์เก้าไป
อืม
เจ็ดหกเจ็ด
อืมนะ
เจ็ด
เพราะมันอยู่คนละหน้า
วงบ่ครับ
ก็แม่น
วงเท่านั้นแล้วมันสิบอกแล้วเด้เศร้าเด้
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า
เอาหยังมาให้ก็บ่เอาแล้วเด้บัดนี้
ตัวเพิ่นเน้นนั่นคาทีมซ่าว่าซั่น
อ่าที่เขียนอยู่ตรงเทิงขาทิ้งบ่ครับ
บ่ตัวนั้นเอาไว้เพราะมันบ่เป็นหยังนี่ตัวนั้นน่ะ
เอาไว้โลด
บ่นี่ไหมครับ
เก้าเจ็ดหนึ่งขาทีมแน่ว่าซั่น
เออเอาหมดเอาจงตัวนี้ไว้กับตัวนี้ล่ะนี่ เอาออกมา เขียนไหม เขียนไหมใช่ไหม นี่ที่บอกครับน้องบอกเขียนไหมก่อนที่แรกดิ
นั่นแหละเอา
บ่
เดี๋ยว
นี่ละ
มันหลายตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
บ่เป็นหยังก็ให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ดอก
เอานี่ละนี่ ก็ให้เพิ่นเบิ่งนำ
เพิ่นเบิ่งไปซะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมือสรุป สุดโค้งสุดท้ายจะค่อยจะค่อยเขียนหน้าใหม่ก็ได้ครับ
เออเอาไว้
เพราะว่าเพิ่นบอกให้เบิ่งสองหน้านะตู้กับแผ่นนี่เพิ่นบอกให้เบิ่งสองด้านสองข้างหันหันกลับ
อันเป็นวงสองอันนี่คือตัวเน้นมื้อนี้เนาะตัวเพิ่นฟัน
นั่นล่ะ
ตัว
บ่ว่าข่อยอุตส่าห์ฟันแตมื้อวานนี่เนาะ
จ้าก็บ่เป็นหยังฟันได้ซุมื้อล่ะค่ะอาจารย์
บ่แล้วบ่อยากฟันดูนั่นดิ
ค่ะ
ฟันดูมันเจ็บ
ค่ะ นั่นล่ะ อันเป็นวงสีแดงสองวงคือเน้นมื้อนี้ค่ะ
อันเก่าขาออกซะก่อน
อันเก่าก็คือเบิ่งเอาไปแนมก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวเน้นของเพิ่นอีหลีคือนี่ล่ะเจ็ดหกเจ็ดกับศูนย์เก้านี่ไหมคะ
เก้าเจ็ดหนึ่งนั่นแปลว่าถูกหกเก้าก็แปลว่าถูก
จ้ะ
นะครับ
เอาตีตามมันตามที่เพิ่นเอามาให้
ค่ะ
นั่นนะ
ค่ะ
การก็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 เพิ่นสิมาอีกน่ะก็คิดว่ามันบ่ถือเพิ่นเลยมาน่ะ
เอาละบัดนี้
อืม
บัดนี้แม่นแล้วนี่สุดยอดแล้วชั่วแล้ว
คิดว่าฟันไปแล้วบ่แม่นเพิ่นก็เลย มาบอก
อันนี้เขาตีตามตามที่เพิ่นเอามาให้
ครับแม่น
อืม
ครับ
บัดเพิ่นมาให้มามาเอ๊ะโอ้มันบ่แม่นตัวเด้อ
ครับเพิ่นฟ้าให้ว่าฟ้าวมาเปลี่ยนเลยเนาะครับอาจารย์
ที่แรก เพิ่นเอาไข่มาให้ก่อนหมู่อีกที่แรกคือจังมื้อนั้นเพิ่นเอากุ้งมาให้น่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้เอาบอกเพิ่นในด้านนี้มันสิเป็นตัวใดน่ะ
อ๋อเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งตั้งแต่นั่นเลยครับ
บ่ตัวนี้น่ะสิบปีใหม่นี่มันมาจากไสศูนย์เก้าน่ะ
ศูนย์เก้าหรือเจ็ดหกครับ
บอกศูนย์เก้าก่อนสิบอกให้เพิ่นเบิ่ง้
โอ อาจารย์เพิ่นสิแปลให้เอาซั่น
เอากันนี่เดี๋ยวครับศูนย์เก้าแดงนี่
เออศูนย์เก้าอันใบเดียวกันนี่มันสิมาจากตัวนี้กับตัวนี้
ครับ
โอ
บัด้นี้เก็บหกเก็บมาใส่พีกลับ
อืม
เพิ่นบอกจังซั่น
รายละเอียด
อืมว่าเก็บหกเก็บมาเก็บหกเก็บมาจากตัวนี้นี่นี่เห็นบ่
ปีนหัวเนาะ
เออเพิ่นบอกให้เบิ่งสองข้าง
อืม
บ่ได้เพิ่นบอกให้เบิ่งด้านเดียวเพิ่นบ่ บ่ให้กลับหัวบ่นึงหั่นน่ะ
อ่า
นั่นน่ะ นั่นน่ะใบคนมีโชครวยแบบนี้ล่ะคนมีโชคน่ะ
คันบ่รวยบานนี้
แต่บ่รวยแบบนี้ก็บ่รวยเพราะว่าบ่ซื้อเด้
จักเที่ย <laughs>
อันนี้ก็บ่บ่มั่นใจเด้อมันเป็นกันคือเก่าน่ะ
ครับ
เป็นแค่ความฝันฝันตามที่เพิ่นบอก
บอกตามที่ฝัน
อืม นั่นน่ะ เพราะว่าบอกแล้วอย่ามาอีกเพราะเรามันจะมาเปลี่ยนดูนะ
ครับมันบ่ได้สัญจร
อืมมันบ่ได้สัญจรดิ
<laughs>
ต่อคันสัญจรน่ะ
ให้ถือดี
บ่เคยพลาดบ่บ่แม่นบ่แม่นอันนี้อีหลีแปลกๆคือกันซั่นดอก
นั่นล่ะ นั่นล่ะสัญจรแฮ่งมัก
มื้อไปอัน ไปโพดบ่จนบ่มีแฮงสิอยู่ซั่นดอก
อาจารย์ครับ
อืม
งวดนี้บ่ได้สัญจรจังได๋กะ
อืม
ให้มาในเด้อครับผมจากขาหนึ่งก็ยังดี
เอ้า ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นก็ยังว่าจังได
หลังปีใหม่ปู่จังสิมา
อืม
นั่น
ยังบอกก่อนเพิ่นไปเพิ่นนึงให้เพิ่นว่าจังได
หลังปีใหม่ยังสิมา
บ่แม่นกันที่แรกเพิ่นไปที่แรก
นี่
ก่อนออกพรรษาสิบห้ามื้อ
อืมมันออกบ่มีสิบห้าบ่
ออก
นี่ครับ อันนี้
เพราะว่าเพิ่นไว้เพิ่นเอาไว้ต่อสองงวดนี่ก่อนเพิ่นไปสิบห้า
แม่น อืม
บ่ออกงวดนี้ก็ออกงวดนึง
แต่ว่ารอบ
บัดนี้รอบเพิ่นว่าไง
ก็หลังปีใหม่เนาะครับเนาะ
อืม
ปู่ว่าหลังปีใหม่ปู่ค่อยสิสิมาแต่ว่าปู่บ่ได้บอกว่าหลังปีใหม่จากมื้อเด้ครับอาจารย์
เอ้า คิดเอาตัวปึก
โอ้ ปีนี้ปีหกหกปีใหม่ปีหกเจ็ด
เอ้ยคือคิดออกมา
ป้าด
โอ
อื้ม
ยอันบอกฟังอยู่ก็มีโชค
นะ ปัญหาตัวนี้เนาะ
โอ้ปัญหาอีหลีล่ะ
อืมปัญหาตัวนี้
ป้าดพระอาจารย์คิดได้จังไดนี่ผมบ่คิดพ้อเลยเด้ครับถ้าพระอาจารย์บ่สะกิดนี่
เอ้า กับเพิ่นว่าจังได๋ซั่นน่ะเพิ่นว่า
เนาะ
ถ้าบ่สะกิดบ่คิดพ้อเลย
เพิ่นว่าหลังหยังก็
ทั้งปีใหม่
อืม
ปีใหม่ปีหน้าก็ปีหกเจ็ดแล้ว
แม่น
อันพากันฟังบอกว่าให้พระเจ้าจับคำเว้าที่เพิ่นเว้าให้ฟังอีนี่
โอ้นี่คือปริศนาของปู่อีหลีอ่ะ
ว่า
แต่มันเป็นปีสองพันยี่สิบสี่นะครับปีหน้า
เอ้ามันจะไปเกี่ยวหยังปีใหม่เขาบ่ได้คิดข้อสอเลยนะมันนั่นน่ะ
ครับ ปีไทยก็คือเอ้ยปีพศนะครับเราใช้พุทธศักราชก็เพราะฉะนั้นผ่านจากหกหกไปก็จะเป็นหกเจ็ด โอ
แม่น้
บัดนี้สมมุติว่าคันคันคันที่แรกว่าสิบ่บอกดอก
พระอาจารย์หัวตะขึ้นพ่อ <laughs> ผมมูอยู่หรอ
บ่ล่ะ
แม่นบอก
โอ้ยฮู้จักแต่เพิ่นบอกว่าหลังปีใหม่พุ่น
โอ
เอาก่อนนั้นพระอาจารย์คือ้ว่าบอกสัตว์
บ่เว้าซื่อๆนี่
บอกครับ
ยังว่าสิไปตีเอา
อืม
<laughs>
มันก็บ่ป่องปานนั้นนี่แหล้ว
ก็คือจังอันสิบห้าน่ะที่จริงว่าสิบอกว่าเพิ่นว่า
ครับ
ภายในสองงวดนี่น่ะสิบห้ามื้อเพิ่นสิขึ้นมาภายในสองงวดนี่
อืม
อืม
หลวงพี่ก็บ่บอก
อืม
เพราะเพิ่นบ่ให้บอกแล้วแต่เขาสิตีแน่นจังซี่นะเพิ่นได้ซื้อภายในสองงวดบ่มันต้องออกงวดหนึ่ง
มันก็ออกอีหลีบัดนี้
ครับ
อืมเอ
สองงวด
โอ้แตกแล้ววันนี้แตกแล้วปริศนาปูแตกแล้วตีแตกแล้วบัดนี้หลังจากที่ตอนแรกงมอยู่กับกุ้งกับไข่กับอันตัวเลขอันบริวารปูออกมาให้
ห้างที่ให้ให้จับคำเว้าห้างที่มันก็เว้าว่าออกบ่ได้คือว่านั่นน่ะ
ครับ
อันนี้ก็ว่าสิบ่นั่นน่ะก็เลยอยากมันเป็นจังได๋คือมามามาแบบใดแบบใดจังซี่นะ
แล้วบัดนี้มีหนำซ้ำสิ่งที่ปู่ให้มาย้ำคือพีกับน้องพีกับน้องมา
หกเจ็ดกับพี่กับน้องคือกัน
กันครับกันนั่นแหละพี่กับน้องทะเบียนบ้านเจ็ดเจ็ดแล้วก็มีพีกับน้อง
เพิ่นยังบอกว่าหลังปีใหม่จะกลับมาอยู่
นะครับ ครับ
เจ็ด เจ็ด
อืมโอ้เพิ่นบอกเป็นปริศนาเอ้าจากสิมาบ่มาหรือจังใดก็เป็นแค่เพียงความฝันเนาะครับอาจารย์เนาะจังใดก็ให้ไปพิจารณาเด้อครับ
อืมแต่ว่านี่คือว่า เว้าให้ฟังหมายถึงว่า
ครับ
อันมันมาจากไสกันแน่ตัวนี้หลังปีใหม่คือว่าหลังปีนี้หลังอันนี้ปีนี้น่ะ
ครับ
ปีนี้ปีหกหกบ่
ครับ
หนึ่งหกหก
อืมนั่นล่ะหลังปีใหม่ก็เป็นนั่นล่ะผมก็เพิ่นให้ถือว่าเพิ่นเว้าตามไปตามสติมาเสนอ
หลังปีใหม่
อืมเพิ่นบอกว่าหลังปีใหม่คือจังสิมาอีกเพิ่นบ่อยู่นี่เดี๋ยวนี้น่ะ
ก็แม่นตัวก็แม่นตัว
อืม
ครับ
อ๋อคือสิไปฮอดปานนั้นบัดหลัง
อืม เอาก็เจ็ดหกเจ็ดนี่
หึ
อืม
เจ็ดหกเจ็ดนี่
หลัง หลังปีใหม่
อืม
ครับอ้าว
แม่นบ่ว่าซั่นก็ไม่
ครับผม
แม่น
โชคคิดได้ไปบัดนี้
คิดได้แล้วครับผม
อืม
คิดออกมั้งหั่น
คิดออกเมื่อกี้นี่แหละครับ
อืม
<laughs>
ไปสิมานั่งคิดว่าว่าเฮาว่าหลวงพี่คิดออกเบิ่งหนึงหั่นติ
อืม
โอ้
คิดออกมั้งหั่น
หลังปีใหม่เนาะ
แต่สิบห้าว่าสิบอกหลายเที่ยเพิ่นมาอ่านวนกันอยู่ห้าสิบสองมื้อนั่นวนกันอยู่แต่เดี๋ยวเพิ่นสิมาย้ำดูบ่นั่นบ่เนาะ
อืม
เพิ่นว่าอยู่ในภายสองงวดพุ่น
แม่นหยังครับเจยูซีโบซีเบฮะเอามาให้ดังๆโลดแม่นหยัง
สมุดแหมเอามาให้เบิ่งดูมันคือกันบ่
โอ้
นี่แหละตัวอีหลีละบาดนี้
ครับอ้าวนี่
เพราะว่าบ่เอาบ่รับบ่รับว่านี่บ่เปลี่ยนบ่มีอีกแล้ว
ตัว ครับตัวอีดีแล้ว
เพราะเพิ่นมาย้ำอีกแล้วคนเฮาตีบ่ถือที่แรก
ค่ะถึงแล้ว
ตีไปได้ก็บ่ได้บัดนี้
หลังปีใหม่ก็มีเท่านั้นล่ะนี่ตัวนี้
นึกว่าคนมีโชคเข้าใจแต่มื้อแรกพุ่นนี่แต่บอกว่าแต่ที่แรกว่าหลังปีใหม่ปู่สิมา
โอ้ยบ่เข้าใจแล้วครับ
ตัวนี้นะ
อ้าวได้
อันนั้นเขียนเก้าเจ็ดหนึ่งให้วนสิให้ให้ก็มีโชคกลับรอบมันสิได้กลับบ่แกก็บ่กลับหัวบ่ซื่อเดียว
เอากุ้งผมก็ตีเป็นเก่าโลดนะครับอาจารย์
แม่นของกุ้ง
เก้าเพิ่นออกมาแต่ที่แรกแล้ว
ครับแต่ว่ากุ้งก็มาหลายอยู่เด้ บ่กุ้งอยู่นำปู่ก็มีอีกว่าซั่น
อืม
กุ้ง
ครับ
คือคือสิหลายแท้
หลายว่าซั่น
ยังสิมาอีกอยู่บ่กุ้ง
แล้วมันก็มันมันก็แปลกว่าแต่ปีปีนั้นเพิ่นเอาเอาแตะไคร่มาบ่ปีกายแม่นบ่
แม่นมีแต่ไข่
ไข่มาตลอดบ่
ครับ
ศูนย์มาแม่นบ่ปีนี้เพิ่นเอากุ้งมายามใดแม่นโลดมื้อนี้
ตลอด ปีนี้เอาแต่กุ้ง แม่น
ก็แปลกคือกันนี่
แต่ว่าไข่เพิ่นเอามาให้จักหน่วยมาทีแรก
บ่ได้อันนี้ก็เพิ่นบ่ได้นั่นบ่คือแต่บ่คือปีกายปีกายกำหนดว่าบ่ต้องเฮาต้องรู้
บ่หมายถึงว่าอยู่ในนี่แหมที่ว่าที่แรกว่าเอาทั้งไข่ทั้งกุ้งมา
อืมบ่ฮู้ บ่ฮู้
หลาย
อืม
ครับ เอามาหลายครับ
ไข่ก็หลายกุ้งก็หลาย
แต่ว่าแปลกว่าคันมาคันเอากุ้งมานี่สิตัดแป๊ะโลดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากันโลดบ่นี่แม่
แม่นแม่นโลดเนาะ
แม่นบ่เนาะ
แม่นซุ
แม่น
อือ
เที่ย
ซุมนึงซุมอันนั้นเอฟที่มึงจนว่าถ้าปูกุ้งมาให้บ่ต้องไปตีเป็นตัวอื่นหรอกเขาซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอย่างเดียวว่าซั่น
ถูกโลด
ก็แปลกอยู่แหม
แม่นอยู่
คันไข่เนี่ยรับรองว่ามีศูนย์โลดซุเที่ยเนาะคันเพิ่นเอามาให้
แล้วนึงเพิ่นเอาไข่กับกุ้งมาให้
ไข่กับกุ้ง
กระสุนก็มาพร้อมเลยเก้าก็มาพร้อมเลย
อืม
บัดนี้กุ้งทั้งกุ้งใหญ่กุ้งกุ้งน้อยนี่ฮะนี่
กุ้งใหญ่กุ้งน้อยติ
อืม
เอ้าบาดนี้ก็ยี่สิบสองนาทีแล้วครับ
นี่ล่ะ
โอ้
บาดนี้
ยบอกแป๊บเดียวหนึ่ง
ครับยี่สิบสองนาที
อันนี้ล่ะ
ครับผม <laughs>
เพิ่นมาสรุปให้แล้วเมื่อคืนเพิ่นฟังเด็กน้อยเพิ่นมาสรุปแล้ว
ครับ สรุปแล้วนะครับอาจารย์เนาะ
อืม เพิ่นว่าเฮาตีไปมาลำมาลอยมั่วกันไป
ครับ
เนาะแค่นี้ล่ะซั่นน่ะ
อ่า ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆคร
อ่าสาธุสาธั
บ
ุ